สวัสดีครับผมของครูเอกนะครับเป็นประจำทุกวันนะครับทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ไลฟ์สดนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 6 แล้ววันนี้วันหยุดใช่ไหมครับ วันนี้วันที่ 6 วันนี้เลขก็เกี่ยวกับเลข 6 เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาคุยกันว่าวันนี้จะเป็นกลุ่มอะไร คือเลขเนี้ยมีคนขอมาเยอะมากผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมขอมาช่วงหลังๆแล้วผมจะบอกว่า เหมือนกับถูกมองว่าเลข3ตัวเนี้ย2 6แล้วก็8เนี่ย มันเป็นเลขการเงินใช่ไหมผมเคยพูดไว้ในเลขคู่หลายครั้งแล้วว่าเลขที่เกี่ยวกับ การเงินทรัพย์สินอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วก็มาจาก3กลุ่มเนี่ยนะครับยิ่งการเงินเนี่ยเป็นเลข6ตรงๆครับของสวยของงามการแลกซื้อขายแลกเปลี่ยน นะครับ2เนี่ยส่วนตัวผมมองเป็นทรัพย์8ผมมองเป็นโอกาสที่จะนำของพวกนี้มันได้มาเยอะๆเยอะๆพลังงานอะไรมันเยอะเนี่ยมันก็แทนกันได้เป็นเรื่องของงานที่ใหญ่ที่เยอะพอมันรวมกลุ่มพวกเลขการเงินเนี่ยมันเหมือนโฟลว์มันเหมือนกระจาย นะครับลักษณะก็จะเป็นประมาณเชิงเนี้ย นะครับ คือ เอาเฉพาะกลุ่มนี้นะเพราะจริงๆอ่ะ68เนี่ยมาเยอะมาก68มาเยอะมากแต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปข้อด้อยอ่ะ68เขาเรื่องของอารมณ์นะ อารมณ์ที่มันค่อนข้างจะเหวี่ยงนะถ้าไปทางแบบควบคุมจิตใจตัวเองไม่ได้มันไปเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็แน่นอน28ก็ไม่ได้ต่างกัน <laughs> ก็พอสมควรนะครับก็พอสมควรพอแยกถึงพอจะแยกออกแค่แยกออกก็นับว่าดูแลลำบากแล้วแต่ยิ่งมารวมกันยิ่งหนักเข้าไปเลยแต่ว่ามันสะท้อนเรื่องไหนที่โดดเด่นที่สุดนะครับในเลขกลุ่มนี้ ผมชอบนะส่วนตัวผมชอบตรงกลางนะตรงกลางนะครับลักษณะของการปฏิบัติตัวหรือว่าวิธีการทำงานเนี่ย286เนี่ยนะครับดูเหมือนทำอะไรแล้วมีพลังและชัดเจนในตัวเองตลอดเวลา นะครับถ้าคุณกำลังลงมือทำอะไรอยู่งานนั้น คุณแน่นอนว่าคุณต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้นะครับคุณต้องทำให้มันสำเร็จได้คุณจะไปเรื่อยๆไม่มีหยุดมีพลังจากเลข8นะครับมีความต้องการจากเลข6เลข6ที่จะ บอกว่าฉันอยากจะได้อย่างเงี้ยฉันจะต้องทำแบบเนี้ยแล้ว8ก็ดันไปแล้ว2เนี่ยมันเหมือนเป็นฐานที่ว่า แนวทางเนี้ยมันเป็นเส้นทางของฉันอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า หัวข้อผมเรียกว่าเมื่อใจมันรักเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วคนที่ทำงานลักษณะนี้ มักจะทำงานเพราะ ชอบที่จะทำรักที่จะทำสิ่งนั้นนะเขาก็จะทำไปได้เรื่อยๆนะครับซึ่งผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นทางบวกหรือทางลบนะ คุณชอบอะไร <laughs> คุณก็ไปทางนั้น <laughs> อันนี้หมายถึงว่าเราเอาไว้อ่านคนว่าอ๋อคนคนนี้ทำไมมันทำเรื่องนี้ได้ดี ทำเรื่องนี้ได้ดีทำนี้ได้ดีส่วนใหญ่แล้วถ้ามีเลขนี้ เราจะเพิ่งไปมองถึงจุดที่ว่าเอ๊ะ เลขนี้มันเงินรั่วเลขนี้มัน ต้องดูแลคนเยอะแยะมากมายคือบางทีเราไปจำตรงนั้นเราก็อาจจะ มองไม่ออกว่าอ๋อคนคนนี้เขามีเลขนี้อยู่แถวแถวเนี้ย ทำไมเขามีอาการแบบนี้เขาเงินรั่วเหรอคือมันลักษณะสะท้อนเด่นที่สุดตรงแถวโครงการก็คือเรื่องของการทำงานการปฏิบัติตัวแสดงว่าสิ่งที่เขาทำใจเขาชอบมากอยากจะทำสิ่งนั้นมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเขาจะทำสิ่งนั้นนะครับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปจนแบบ ก็เหมือนคนที่ชอบหมาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอะไรเงี้ยก็เลี้ยงอยู่นั่นน่ะ <laughs> ไม่ว่าจะทางไหนก็จะเลี้ยงหรือว่าคนที่ชอบ อย่างเช่นผู้ที่ทำงานธนาคารชอบตัวเลขก็จะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องตัวเลขหรือนักกีฬาก็ชอบเล่นกีฬาซึ่งมีเลขเนี้ยจะไปบอกว่านักกีฬานี่เล่นการพนันมันไม่ใช่นะบางคนเป็นคนดีเขาหมายถึงว่าเขาชอบที่เขาจะเล่นกีฬาแบบนี้อยู่ตลอด นะครับอันนี้คือมุมอีกมุมนึงนะครับเรื่องของการทำงานผมจึงมองว่าคน ที่รักในสิ่งไหนมักจะทำได้ดีในสิ่งนั้นนะนี่คือเลขกลุ่มนี้นะครับเรื่องของตรงกลางนะลักษณะการทำงาน บุคลิกด้านหน้านะครับเป็นเรื่องของบุคลิกเนี่ยค่อนข้างจะดึงดูดเลยมีทั้ง3เลขเลย เลขทางเพศเลขความนุ่มนวลเลขความสวยงามอยู่ด้วยกันคนนี้แต่งตัวนี่ ดูเฉิดฉายมาเลยนะครับดู เหมือนแบบคนต้องหันควับนะครับประมาณเนี้ยคือมันดูเด่นหน่อย คำว่าเด่นนี้ไม่ใช่แบบโดดเด่นแบบโหแสบตาอะไรขนาดนั้นคือมันดูแบบ มันดูเข้าถึงง่ายดูน่าเข้าหานะครับมีพลังดึงดูดในบุคลิกของตนเองค่อนข้างเยอะนะครับแต่งตัวดูสวยดูหล่อ ดูจัดเต็มนะครับประมาณนี้นะ ส่วนอยู่ท้ายไอ้ตรงนี้คือปัญหา <laughs> สำหรับผมนะเพราะว่า คือเวลาที่เราตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์อย่างสุดขั้วของตนเองแล้วเนี่ย มันก็มักจะได้ผลออกมาถ้าไม่ดีเลยก็แย่เลย <laughs> มันก็เป็นสองทางเสมอเพราะนั้นถ้าคนเราจะตัดสินใจอะไรด้วย passion จริงๆก็ต้องดูงานด้วยว่างานนั้นมันไม่ได้ ไปส่งผลกระทบผู้ใดหรือส่งผลแม้กระทั่งตนเองนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็มักจะคุมไม่ค่อยได้ในเรื่องของแนวคิดแบบนี้นะครับแต่ถ้าเรามีเลขกลุ่มนี้อยู่ในท้าย ให้นึกในใจหรือว่าให้เตือนตัวเองว่าพลังที่ฉันทำหรือว่าสิ่งที่ฉันคิดเข้าไปเนี่ยฉันอยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆคือพยายามทำให้มันเป็นเส้นทางของตนเองให้ได้อย่าแบบ ทำอะไรก็ทำเลยนะก็เตือนตัวเองบ่อยๆนะครับเตือนตัวเองบ่อยๆซึ่งเรื่องนี้ ผมก็เพิ่งคุยกับลูกศิษย์ในชั้นมาเมื่อกี้นะครับท่านหนึ่งว่า เลขแบบนี้มันต้องมีแบบนี้หรือเปล่าแบบนี้ต้องอย่างนี้หรือเปล่าผมมองว่า ถ้าคุณชอบไหนคุณก็ใช้อันนั้นน่ะ <laughs> ใช้แล้วแล้วคุณก็รู้ข้อดีข้อเสียใช่ไหมว่ามันเป็นยังไงคุณก็ใช้เลยแล้วคุณก็ เลขมันบอกแนวทางแต่คนกำหนดคือตัวคุณเองนึกออกใช่ไหมครับ เลขบอกแนวทางแต่ตัวคุณตัวเองว่าถึงแม้ว่าคุณมีเลขเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วคุณต้องเจอเรื่องนี้คุณจะจัดการมันยังไงจัดการตนเองนะไม่ได้ไปจัดการเลขนะ แน่นอนคุณต้องถ้ามีคุณมี286หรือ682เนี่ยแน่นอนคุณต้องคิดเยอะเว่นเวอร์แน่นอน มีจินตนาการในหัวค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยคุณจะจัดการรูปแบบของจินตนาการยังไง คุณก็ต้องหากรอบของตัวเอง คือมันอาจจะดูทำยากนะครับแต่ถ้าคุณเข้าใจและทำได้ก็จบเพราะผมบอกแล้วว่าคน เป็นคนกำหนดเลขมันบอกแนวทางแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะด้อยก็ซึ่งเรื่องการตัดสินใจนี่แหละนะครับ แต่คราวนี้เรื่องต่อไปเรื่องความรักมันได้2ทางอันนี้ก็ได้2ทางเหมือนกันบุคลิกดึงดูดโอ้ดูดีนู่นนี่นั่นชอบโรแมนติกชอบโหเซอร์ไพรส์ตลอดนะครับแล้วก็เป็นคนค่อนข้างจะอบอุ่นคือทำอะไรก็เต็มที่นะครับสายเปย์พอสมควรถ้าเรื่องการเงินนี่โอ้โหเต็มที่นะครับใครมีแฟนลักษณะแบบนี้ก็เตรียมได้เลยมี2อย่างคือถ้าคุณไม่เปย์เขาเขาก็เปย์คุณ <laughs> นะ ก็มันมี2อย่างเพราะ มันมีเลขที่แบบเกี่ยวกับการใช้จ่ายนะซึ่งจะไปถึงเรื่องต่อไปเรื่องการเงินนะ ก็ประมาณนี้แต่ถามว่าถ้าเป็นลักษณะไม่เอาเงินมาเกี่ยวข้องนะหรือว่าอะไรมาเกี่ยวข้องผมมองว่าบุคลิกดึงดูดดีนะครับพลังทางเพศก็เยอะนะ ก็แล้วแต่ว่าชอบแนวนี้หรือเปล่าเนาะส่วนเรื่องการเงินแน่นอนหาเก่งไหมหาเก่งครับเต็ม10ผมให้10เลยเรื่องหานะ <laughs> เต็ม10ผมให้10เลย นะครับเต็มที่เลยมีวิธีการหาได้เยอะมากแล้วก็หาได้ทีละเยอะๆหาเก่งมากทั้ง28และ68เองนี่คือที่สุดของการหาแล้วนะครับคือจริงๆมันอาจจะมีเลขอื่นแต่นี่คือมันสอดคล้องอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ แต่ว่าแน่นอนมันต้องมีแต่เนาะด้านลบก็คือ การใช้ <laughs> มันก็เต็มที่เหมือนกัน นะครับมันก็เต็มที่คือ แต่ถามว่า ถ้าไปเทียบกับ69ที่เขาบอกว่าเลขเงินรั่วอะไรเงี้ยที่บอกว่าเข้ามาแบบพอๆกันอะ อาจจะหนักกว่าด้วยซ้ำว่ามีเลข8 <laughs> นะครับ กลุ่มก็ถามว่าไม่แต่คนก็ไม่เคยเห็นพูดในกลุ่มว่าเงินรั่วนะ คือมันรั่วมันใช้จ่ายเยอะเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าเนื่องจากว่ามันหาเก่งไง คือเลขเนี้ย เรื่องการเงินไม่ได้เด่นเรื่องการเก็บเงินเลยเด่นเรื่องใช้จ่ายด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าก็เด่นเรื่องหาไงคือหามาใช้ไปหามาใช้ไปถามว่ามีไหมมันก็มีครับเพราะคุณหาเก่งมากนึกออกไหมคุณหามาเรื่อยๆคุณใช้ไปเท่าไหร่คุณก็หามาเหมือนคนที่ เอาง่ายๆก็เหมือนคนที่หาเงินได้เก่งแล้วคุณก็ได้ใช้ตรงนั้นอ่ะเหมือนคนปกติมีเลขนี้ก็ หาเงินที่พอจะ อะไรที่ตัวเองชอบเพื่อจะได้ซื้อตัวเองก็ได้ใช้ นึกออกไหมหาเงินได้เยอะฉันก็ซื้อสมมติเรื่องโทรศัพท์หาเงินเยอะก็ซื้อแบบ iPhone รุ่นตัวท็อป Samsung รุ่นตัวท็อป โทรศัพท์แพงๆได้ แต่ถามว่าไอ้ซื้อโทรศัพท์แพงก็ใช้เงินเยอะใช่ป่ะนั่นคือมันก็ออกไปอย่างนั้นแต่คุณได้ไง ได้ของถูกไหม <laughs> คุณได้ใช้แต่คนอื่นเขาหาไม่ได้เก่งเหมือนคุณเขาก็ได้โทรศัพท์ปกติ นึกภาพออกไหมครับมันก็มีการใช้จ่ายแบบนั้นอยู่บ้างเรื่องการกินเรื่องอะไรพวกนี้มันก็มี เพราะฉะนั้นก็เตือนตัวเอง <laughs> ถ้าจะต้องใช้ก็เตือนตัวเองว่าถ้าอยากให้มันมีเก็บนะครับเลขนี้มันไม่ได้เด่นเรื่องการเก็บเงินแต่มันหาเก่งนะครับก็เตือนตนเองแล้วกันนะครับบริหารจัดการดีๆนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของกลุ่มนี้ที่มาเล่าให้ฟังนะครับ ถ้าใช่ตัวเองก็ใช้ครับไม่ต้องกลัว คือหรือว่าถ้าใครบอกว่าเอ้ยเรื่องนี้มันโอ้มันไปสะท้อนด้านอื่นผมก็จริงๆผมก็ไม่ชอบเรื่องของความรักของเลขกลุ่มนี้เท่าไหร่เพราะบางทีมันก็แบบเหมือน ใครก็ได้อะไรเงี้ยมันมีเชิงสนงเสน่ห์อะไรเยอะแยะมากมายซึ่งตัวผมเองนะผมเป็นคนไม่ชอบเชิงเสน่ห์ไง <laughs> ผมเป็นคนบอกว่ามันจัดการยากว่ะคือตัวผมนะแต่คนอื่นคิดว่าจัดการได้มันก็ไม่ผิดนะเขาเอาไปใช้มันก็ไม่แปลกมันไม่แปลกนะครับเพราะฉะนั้น คือบางทีอ่ะผมเห็น มาถามกันหลังๆว่า เอ๊ะ คนนั้นเขาบอกไม่มงคลคนนี้บอกไม่มงคลความมงคลไม่ได้อยู่ที่เลข มันอยู่ที่คน นะครับเลขก็บอกแนวทางแต่คุณอาจจะไปเจอเรื่องพวกนี้อย่างผมเนี่ยผมเห็นว่าเอ้ย68กับ28มันคุมเรื่องความรักยากส่วนตัวนี่ผมคิดอย่างไงผมเลยแบบเลี่ยงดีกว่า แต่ผมไม่ได้สนใจว่ามันมงคลไม่มงคลนะมันก็แล้วแต่คนที่เขามีจิตใจดีงามในตัวเขาเองเนี่ยเขามีเลขนี้แล้วเขาก็ไม่ได้ไปปิดตรงปิดสีอะไรซึ่งเขารู้สึกว่าเขาจัดการความรักเขาได้ให้ลงตัวได้ในตัวของเขาเองก็จบ มันเป็นที่ตัวเขาถึงเขาจะมีเลขนี้เขาก็ได้เรื่องอื่นมาแต่เขาคุมตัวเองได้ในเรื่องนี้ แสดงว่าจิตใจเขาแน่วแน่เขาไม่ได้เอาเลขมานำไง เขาเอาแค่เป็นสิ่งสะท้อนแค่นั้นเองนะครับสิ่งสะท้อนว่าแนวทางจะส่วนใหญ่เวลาฉันทำเนี่ยเป็นแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าได้กังวลที่คุณมีเลขอะไรที่แล้วคนเขาทักคุณบอกว่าเอ้ย เลขมันไม่มงคลมันไม่ดีนู่นนี่นั่นดูตนเองก่อนตัวเองชอบหรือไม่ชอบแบบไหนแล้วมันสะท้อนแล้วแนวทางอะไรถ้าเรามาศึกษาเรื่องนี้เราเห็นว่าอ๋อแบบนี้นี้ชอบก็ใช้ครับเราก็เตือนตนเองนะครับคิดพูดทำดี เลขออกมาดีแน่นอนนะครับได้หมดถ้าสดชื่นบอกประจำนะครับขอใช้คำของน้องๆนักร้องมาพูดแล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับตอนนี้ ก็เปิดรับสมัครแล้วนะครับก็สมัครกันมาได้ส่วนหนึ่งและมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับก็ ถ้าเกิดว่าท่านใดสนใจก็สมัครเรียนเข้ามาได้นะครับทางโทรมาก็ได้หรือว่าทาง Facebook ทาง LINE ก็จะมีรายละเอียดด้านล่างให้ติดต่อนะครับยังไงก็สนใจก็สมัครกันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ